สวัสดีครับ ผมโมวัน ไกรเลิศ กิตติสุวรรณนะครับ ขออนุญาตนำเสนอขายบ้านเดี่ยว เสรีไทย 29 ซอย 12 จากเดอะมอลล์บางกะปิ แยกลำสาลีเพียง 7 นาทีเท่านั้นเองครับ ผ่านโรงเรียนบางกะปิ ผ่านนิด้า และปั๊มบางจาก เสรีไทย 29 สน.บึงกุ่ม ข้ามเสรีไทย 29 จะเป็นศูนย์รถซูบารุ ทางเข้าหมู่บ้านจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เราเข้าไปตรงอย่างเดียวเลยครับ ซอย 12 จะประมาณ 200 กว่าเมตรนะครับ อยู่สุดซอย ก่อนบ้านหลังสุด สภาพบ้านค่อนข้างดี งั้นลองมาชมบ้านตัวอย่างเลยครับ ลองชมวิดีโอภาพบ้านนะครับ บ้านสูง 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องทำงาน ที่จอดรถ 1 คัน การตกแต่งเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ปูกระเบื้องรอบบ้าน ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวนอกบ้านในบ้าน ชั้น 1 ปูกระเบื้องบิวท์อิน ติดแอร์ 4 ตัว มุงหลังลวด เหล็กดัดผ้าม่าน พร้อมทำเลดีใกล้โลตัสบางกะปิ มอนิด้า แมคโครบางกะปิ สน.บึงกุ่ม โรงพยาบาลเวชธานี โรงพยาบาลลาดพร้าว เดอะมอลล์บางกะปิ การเดินทางค่อนข้างสะดวกบนถนนลาดพร้าวเสรีไทยและรามคำแหง หากชมวิดีโอนี้แล้วชอบ ติดต่อผมเพื่อขอชมบ้านได้